รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทริปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีถึงสองอำเภอเลยล่ะค่ะ จะพาไปสัมผัสกับวิถีชีวิตการเป็นอยู่แบบพื้นเมืองของชาวบ้านอำเภอทองผาภูมิ และที่พักริมบ่อน้ำแร่ในแบบของ เลิฟปิล๊อก โฮมสเตย์ พร้อมไปสูดอากาศจากธรรมชาติที่บริสุทธิ์ในอำเภอศรีสวัสดิ์กับรีสอร์ทบนภูเขาริมทะเลสาบกับทอสีเลคฮิลล์รีสอร์ทติดตามได้ในรายการ focusthailand สัปดาห์นี้ค่ะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go, because in your eyes I find my way home. You gave it all, gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะทริปนี้ทางรายการจะพาทัวร์จังหวัดกาญจนบุรีถึงสองอำเภอเลยล่ะค่ะนั่นก็คืออำเภอทองผาภูมิและอำเภอศรีสวัสดิ์เรียกได้ว่าที่นี่เที่ยวให้คุ้มเที่ยวให้เต็มอิ่มสุดๆกันไปเลยนะคะคุณจะได้ไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของคนพื้นเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์พร้อมกับทานอาหารอร่อยๆเดินช้อปปิ้งชิลๆซื้อสินค้าพื้นเมืองเอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาท่องเที่ยวไปพร้อมๆกับเราในสไตล์ focusthailand กันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ตำบลปิล๊อกนะคะอำเภอทองผาภูมิกันดีกว่าซึ่งเป็นอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญและสวยงามอยู่หลายแห่งเลยแม้ว่าจะเป็นอำเภอที่อยู่ติดชายแดนตะวันตกที่สามารถเชื่อมกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศพม่าได้แต่ก็ยังมีวัดเหมืองปิล๊อกที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านซึ่งก็เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีนะคะว่าไม่ว่าชุมชนคนพุทธจะอยู่ณแห่งหนตำบลใดพระพุทธศาสนาย่อมแผ่ไพศาลให้ชาวไทยได้ร่มเย็นกันทั่วหน้าค่ะ วัดเหมืองปิล๊อกสร้างตามศิลปะพม่ามีอายุราว ห้าสิบถึงหกสิบ ปีเลยล่ะค่ะ ตั้งอยู่บนขุนเขาที่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมตร อุโบสถมีขนาดกำลังพอเหมาะ และมีเจดีย์ใหญ่ที่สวยงามตระหง่านตาจริงๆค่ะ ตัววัดจะถูกโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ เมื่อประชาชนเข้ามาไหว้สักการะบูชา ก็จะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นใจค่ะ มากันที่สถานที่ต่อไปกับเนินเสาธงค่ะ เป็นพื้นที่ยอดเขาที่กั้นพรมแดน ระหว่างประเทศไทยกับประเทศสหภาพพม่า โดยที่ทางการทหารของไทยได้จัดตั้งเสาธงพร้อมติดธงชาติไทยขนาดใหญ่ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพื้นที่นี้เป็นจุดพรมแดนระหว่างไทยกับพม่า ทางการทหารไทยจึงได้ให้ชื่อพื้นที่แห่งนี้ว่าเนินเสาธงค่ะ และได้อนุญาตให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเที่ยวชมได้
จากทองผาภูมิมาถึงปิล๊อกเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับป่าไม้น้ำตกนะครับแล้วก็จุดไฮไลท์ของที่ปิล๊อกเลยก็คือตลาดตลาดเหมืองแร่ปิล๊อกนะครับแล้วก็มีจุดชมวิวต่างๆก็มี เขาช้างเผือกนะครับเนินช้างศึกซึ่งเป็นบริเวณที่สามารถกางเต็นท์นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีตลาดเช้าสำหรับเป็นตลาดชาวพม่านะครับที่นักท่องเที่ยวสามารถมาเดินจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มารับประทานอาหารพื้นเมืองนะครับเหมืองปิล๊อกเนี่ยเป็นเหมืองแร่ดีบุกแล้วก็วุนแฟรมนะครับ ก่อตั้งขึ้นมาประมาณ แปดสิบ ปีแล้วครับโดย วิศวกรเหมืองแร่ชาวไทยนะครับเข้ามาบุกเบิกแล้วก็ได้สัมปทานทำเหมืองแร่นะครับเกิดเป็นเหมืองแร่ที่นี่ทั้งหมด สี่สิบ เหมืองนะครับโดยมีเหมืองปิล๊อกเนี่ยเป็นเหมืองเป็นเหมืองใหญ่ที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมคะ ได้รู้ประวัติและก็เหมืองปิล๊อกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาชมสถานที่ต่อไป ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง นั่นก็คือ เนินช้างศึก เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ของฝั่งไทยและฝั่งพม่าที่สวยงามนะคะ สามารถมองเห็นหมู่บ้านอีต่องด้านล่างได้อย่างชัดเจน บริเวณจุดชมวิวเนินช้างศึก ในช่วงที่ทัศนวิสัยดีสามารถมองเห็นทะเลอันดามันฝั่งประเทศพม่าได้ค่ะ และอาจได้เห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหนือทะเลอันดามันได้ด้วยค่ะ แต่ในช่วงฤดูหนาวคงเห็นได้ยากหน่อยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศโดยรอบจะปกคลุมไปด้วยหมอกบางๆ ตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นตอนกลางวันที่แดดแรงก็ตาม แต่ก็ทำให้ลืมไปเลยนะคะว่าอยู่เมืองกาญ นึกว่ายืนอยู่บนยอดดอยแถวเชียงใหม่เลยนะคะคุณผู้ชม เต็มอิ่มกับสถานที่ท่องเที่ยวกันไปแล้วนะคะ อดใจรอกันสักครู่ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตและเสน่ห์ของบ้านอีต่อง พร้อมกับสูดอากาศที่บริสุทธิ์ที่ เลิฟ ปิล๊อก โฮมสเตย์ พบกันช่วงหน้าค่ะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go. Because in your eyes I find my way home. You gave it all, gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
อีแรนด้าเฮอร์เบิลสปา เดย์สปาบนเกาะสมุย
เดอะสมุยบีชรีสอร์ทให้คุณได้ดื่มด่ำกับความเป็นกลิ่นอายสมุย ผ่อนคลายกับบรรยากาศและสระว่ายน้ำกลางแจ้งยาวกว่า เจ็ดสิบ เมตร นอนฟังเสียงคลื่นบนหาดทรายส่วนตัวริมหาดเฉวง
ที โอ ที ไอ พี ที วี บริการรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ ที โอ ที เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีหรือมินิ พี ซี รวมช่องรายการชั้นนำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง พร้อม Time Shift โปรแกรม รับชมย้อนหลังได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สะดวกด้วย สาม ช่องทางการรับชม และบริการเช่าภาพยนตร์ตามสั่ง ค่าบริการเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สนใจโทรเลย ศูนย์สอง ห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่ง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 
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านอีตองในตำบลปิล๊อกเป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะที่อยู่ริมชายแดนไทยพม่า ที่เงียบสงบปลอดภัยผู้คนเป็นมิตรที่ดีต่อกันหมู่บ้านอีตองซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้วัฒนธรรมชุมชนพื้นบ้านวัฒนธรรมพื้นถิ่นซึ่งเป็นเหมือนมนต์เสน่ห์ของที่นี่ให้คนเมืองได้เข้ามาสัมผัสกับวิถีชีวิตของคนบ้านอีตองอย่างแท้จริงค่ะจะมีบ่อน้ำอยู่กลางหมู่บ้านด้วยนะคะก็มีน้ำอุปโภคบริโภคจากแหล่งน้ำธรรมชาติมีตลาดสดร้านค้าร้านอาหารร้านขายของชำนอกจากวิถีชีวิตที่สงบเรียบง่ายแล้วค่ะสภาพอากาศที่นี่ก็เย็นสบายตลอดทั้งปีเลยเป็นเหมือนเสน่ห์ดึงดูดใจนักท่องเที่ยว
ปิล๊อกเนี่ยเป็นเป็นภาษาที่เกิดการพูดเพี้ยนนะครับมาจากคำว่าเหมืองผีหลอกนะครับเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เนี่ยมีการ เสียชีวิตจากไข้ป่ามาลาเรียนะครับจนทำให้มีคนตายที่มาทำเหมืองนะฮะเป็นจำนวนมากก็จากคนคนพม่าคนฝรั่งนะครับที่เข้ามาทำงานที่นี่ก็จะเรียกเพี้ยนเป็นเหมืองจากปิล๊อกเป็นผีหลอกครับความเป็นอยู่ของคนแถวนี้ก็คือ ทางนี้ ที่ปิล๊อกเนี่ยเดิมแล้วเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านเป็นชาวชาวพม่าเชื้อสายเชื้อสายไทยพม่านะครับส่วนใหญ่การใช้ชีวิตก็จะผสมผสานประเพณีวัฒนธรรมไทยพม่านะครับ
เมื่อเดินทางมาถึงที่หมู่บ้านอีต่องทั้งทีแล้วก็อยากจะแนะนำที่พักบรรยากาศดีๆมีอากาศบริสุทธิ์ริมบ่อน้ำชื่อว่า Love ปิล๊อก Homestay ไปชมกันนะคะว่าที่พักแห่งนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างและสวยงามขนาดไหนค่ะ
เลิฟปิล๊อกเนี่ยนะครับดั้งเดิมแล้วเนี่ยเป็นบ้านเป็นบ้านพักของผู้จัดการเหมืองแร่ปิล๊อกก็คือคุณอุดมทิพยมณฑลนะฮะหลังจากนั้นท่านได้ยกให้ลูกชายก็เป็นคุณลุงนะครับหลังจากนั้นคุณลุงเนี่ยด้วยความนึกถึงอดีตของปิล๊อกเนี่ยก็เลยสร้าง เลิฟปิล๊อกนี้ขึ้นมาเพื่อเพื่อให้นึกถึงความความรุ่งเรืองของการทำเหมืองในอดีตห้องแต่ละห้องเนี่ยก็จะก็จะตั้งชื่อเป็นเหมืองต่างๆนะครับที่เคยรุ่งเรืองในอดีตที่ผ่านมานะครับให้ให้เราเนี่ยรู้สึกว่านึกถึงนึกถึงอดีตที่ผ่านมาของเหมืองปิล๊อกที่เคยรุ่งเรืองนะครับ รีสอร์ทเลิฟปิล๊อกเนี่ยครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอตัวตำบลปิล๊อกเลยนะครับอยู่ในหมู่บ้านอีตองนะครับ สไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแบบสไตล์ปูนเปลือยนะครับเน้นเน้นแบบธรรมชาติก็คือให้ให้กลมกลืนกับสภาพบ้านเรือนของที่นี่นะครับให้ดูเหมือนสไตล์เหมืองแร่เก่านะครับ
Love ปิล๊อก Homestay เป็นโฮมสเตย์สองชั้นค่ะ มีให้เลือกทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ สามารถเข้าพักได้สองท่านนะคะ บริเวณผนังห้องถูกตกแต่งด้วยรูปภาพหลากหลายสีสันที่สวยงาม มีระเบียงสำหรับการออกมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ พร้อมกับบริการอาหารเช้าที่แสนอร่อยอีกด้วยค่ะ ภายในหมู่บ้านอีตองเป็นการใช้ชีวิตแบบคนพื้นเมืองจริงๆ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะมีเชื้อสายไทยพม่า การใช้ชีวิตก็จะผสมผสานการใช้ชีวิตแบบคนไทยและคนพม่าค่ะ ชาวพม่าที่นี่จะซึมซับและใช้ชีวิตแบบขนบธรรมเนียมประเพณีไทย จึงอยู่ร่วมกันอย่างเป็นมิตรค่ะ เมื่อนักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่นและความเป็นกันเองของชาวบ้านค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ที่ปิล๊อกเนี่ย เที่ยวได้แทบจะทั้งปีเลยนะครับเพราะว่าในในแต่ในในหนึ่งปีเนี่ยมีช่วงช่วงสภาพอากาศที่แตกต่างกันนะครับอย่างช่วงหน้าหนาวเนี่ยที่นี่ก็จะมีอากาศบริสุทธิ์หนาวเย็นนะครับ ช่วงหน้าร้อนที่นี่ก็ไม่ร้อนมากก็สามารถมาเที่ยวได้อีกแล้วก็หลังจากหน้าร้อนไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าฝนก็ท่านก็สามารถมาชมหมอกนะครับมาชมทะเลหมอกได้ที่ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับเป็นทะเลหมอกทั้งวันนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับผู้ที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่ปิล๊อกนะครับก็ อยากเห็นธรรมชาติที่ยังคงสภาพเดิมอยู่ วัฒนธรรมวิถีชีวิตนะครับสิ่งแวดล้อมดีๆนะครับก็ขอเชิญชวนมาพักที่เลิฟปิล๊อกนะครับและของเราอยู่ใจกลางตลาดบ้านอีตองตำบลปิล๊อกนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ
หากใครต้องการที่จะจับจ่ายใช้สอยสินค้า ก็สามารถมาที่ร้านของฝากเลิฟปิล๊อกได้ค่ะ เป็นร้านที่จะผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกิน gift shop เสื้อผ้าที่ออกแบบและตัดเย็บเอง รวมถึงงาน handmade ซึ่งก็เป็นสินค้าจากชุมชน ยังไงใครไปใครมาที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาพักที่เลิฟปิล๊อกโฮมสเตย์และมาจับจ่ายสินค้าได้ที่ร้านของฝากเลิฟปิล๊อกกันค่ะ เต็มอิ่มกันแล้วนะคะ กับการมาพักผ่อนที่อำเภอทองผาภูมิ เมื่อพร้อมแล้วเราก็เก็บกระเป๋าเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางต่อไปของเรา นั่นก็คืออำเภอศรีสวัสดิ์แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนไปค่ะ ในเส้นทางของการเดินทางลงเขาที่อำเภอทองผาภูมิ ยังมีแหล่งที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและน่าสนใจอยู่อีกแห่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือน้ำตกจ๊อกกระดิ่นค่ะ เป็นน้ำตกที่มีความโดดเด่นสวยงามแปลกตา อยู่ท่ามกลางหุบเขา เหมาะมากๆเลยกับคนที่ชอบสไตล์ลุยๆ แบบไม่ลำบากมาก เป็นน้ำตกชั้นเดียวค่ะ เป็นน้ำตกที่เหมาะกับการเล่นน้ำค่ะ น้ำใสไหลเย็น มีน้ำให้เล่นตลอดทั้งปีเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมคะ ปิดท้ายด้วยความสวยงามแปลกตาของน้ำตกจ๊อกกระดิ่นกันไปแล้ว เราก็เดินทางกันต่อเลยดีกว่าค่ะแต่เดี๋ยวค่ะ อดใจรอกันสักครู่ดีกว่า ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปตะลอนในอำเภอศรีสวัสดิ์กับที่พักส่วนตัวส่วนตัวบรรยากาศดีๆในสไตล์ทอสีเลคฮิลล์รีสอร์ทกันค่ะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go. Because in your eyes I find my way home. You gave it all, gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
อีแรนด้าเฮอร์เบิลสปา เดย์สปาบนเกาะสมุย
เดอะสมุยบีชรีสอร์ทให้คุณได้ดื่มด่ำกับความเป็นกลิ่นอายสมุย ผ่อนคลายกับบรรยากาศและสระว่ายน้ำกลางแจ้งยาวกว่า เจ็ดสิบ เมตร นอนฟังเสียงคลื่นบนหาดทรายส่วนตัวริมหาดเฉวง
ที โอ ที ไอ พี ที วี บริการรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ ที โอ ที เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีหรือมินิ พี ซี รวมช่องรายการชั้นนำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง พร้อม Time Shift โปรแกรม รับชมย้อนหลังได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สะดวกด้วย สาม ช่องทางการรับชม และบริการเช่าภาพยนตร์ตามสั่ง ค่าบริการเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สนใจโทรเลย ศูนย์สอง ห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่ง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 
เดินทางกันมาเหนื่อยๆก็อยากจะพักผ่อนกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ในอำเภอศรีสวัสดิ์ก็มีที่พักแล้วก็รีสอร์ทให้เราได้เลือกกันอยู่มากมายหลากหลายเลย วันนี้ทางรายการนะคะก็ขอเสนอที่พักแห่งหนึ่งค่ะ ที่ตั้งอยู่บนภูเขาริมทะเลสาบเขื่อนศรีนครินทร์บรรยากาศดีอากาศบริสุทธิ์ปลอดโปร่งลายล้อมไปด้วยพันไม้นานาชนิด เป็นบ้านพักที่เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนแบบครอบครัวที่ต้องการใกล้ชิดธรรมชาติ ตั้งอยู่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์มีวิวทิวทัศน์ของทะเลสาบน้ำจืด และภูเขาสูงเป็นฉากหลังค่ะ
ค่ะก็ทอสีเลคฮิลนะคะที่เมืองกาญเนี่ยคือว่าบ้านเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบน้ำมากเป็นครอบครัวที่ชอบน้ำแล้วพ่อเนี่ยก็เลยมาเจอที่นี่ว่าที่เนี่ยเป็นอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็ ใกล้กับทั้งน้ำมีน้ำอยู่ด้านหน้าแล้วมีภูเขาอยู่ด้านหลังแล้วก็มองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สวยมากทุกวันของตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าพ่อไปเจอมาได้ยังไงคะที่นี่
ก็เมื่อก่อนนี้เรา เล่นเรือครับ แล้วก็ ขับเรือไปมาแถวนี้สวยงามมากนะครับ เป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย มีน้ำเยอะมาก มีที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะ นะครับ มาเห็นจุดนี้บอกโอ้โห มันสวยจริงๆ เราก็อยากที่จะแชร์กับ เพื่อนๆ หรือคนที่อยากที่จะมาพักผ่อนอย่างสงบ มาอยู่ร่วมกัน
แหมก็อยากจะเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนกับทอสีเลคฮิลล์รีสอร์ทค่ะ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะจะออกแบบให้กลมกลืนและเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะ มีบ้านพักทั้งหมดสามหลัง หลังแรกเลยนะคะเป็นบ้านหลังคาจากที่มีสองห้องนอน มีพื้นที่ส่วนกลางให้ได้นอนเล่นนั่งเล่นตามอัธยาศัย พร้อมห้องครัวให้นักท่องเที่ยวได้ทำอาหารทานเองด้วยค่ะ ห้องนอนแรกจะออกแบบและตกแต่งหลังคาด้วยจาก ประตูจะเป็นประตูที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ เรียกได้ว่าวัสดุที่นำมาใช้มีคุณภาพ ถูกออกแบบและตกแต่งได้อย่างลงตัว เรามาดูห้องที่สองกันบ้างนะคะ ห้องนี้สามารถเข้าพักได้สองท่านค่ะ ถูกออกแบบหลังคาและกำแพงด้วยไม้ไผ่ขัดแตะ มาต่อกันที่บ้านพักวิลล่าหนึ่ง ห้องจะออกโทนสีเขียวอ่อนให้ความรู้สึกสบายตา สามารถเดินออกมารับลมชมวิวได้ที่ระเบียงหน้าบ้านนะคะ และบ้านหลังที่สาม บ้านพักวิลล่าสอง ที่สามารถเข้าพักได้สองท่าน ก็สวยงามกว้างขวางไม่แพ้กับบ้านหลังอื่นเลยนะคะ ถูกตกแต่งและออกแบบได้อย่างลงตัว โล่งโปร่งสบาย ใครมาที่นี่ก็สามารถเลือกพักกันได้ตามใจชอบค่ะ ต้องการพักแบบไหน บ้านแต่ละหลังก็มีเสน่ห์และสวยงามไม่แพ้กันเลยละค่ะ
เรามีพา นั่งเรือเล่นในเขื่อนค่ะก็ในเขื่อนเนี้ยตอนช่วงเย็นเงี้ยค่ะแดดร่มลมตกแล้วก็ไปนั่งเรือเล่นไปดูน้ำตกได้
ไปดูสันเขื่อนได้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Sunset Cruise ลงไปนั่งชิลๆสักชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เอ่อรวมถึงเราจะมีบาทำบาร์บีคิวให้ตอนเป็นอาหารเย็นอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถสนุกกันได้หลายๆคนถ้าไม่ยิ่งมาหลายคนก็จะยิ่งสนุกแล้วก็ราคาก็จะยิ่งถูกลง
เมื่อตกเย็นท้องก็เริ่มจะหิวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ที่รีสอร์ทแห่งนี้เขาก็มีบริการอาหารเย็นในเมนูเลิศรสที่เรียกได้ว่าแค่เห็นน้ำลายก็ไหลกันแล้วล่ะค่ะ กับเมนูชื่อเท่ๆ Pork Rib Barbecue เนื้อหมูที่หมักด้วยซอสสูตรลับอย่างเข้มข้น นุ่มละมุนลิ้น ทานคู่กับสลัดผัก เรียกได้ว่าไม่ได้อิ่มท้องเพียงอย่างเดียว แถมยังอร่อยสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้นะคะช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่ะจะเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ชมนะคะก็จะลดตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ถือว่าเยอะมากสำหรับค่าที่พักแล้วก็คือรวมค่าอาหารแล้วก็รวม Sunset Cruise ด้วยค่ะก็เมืองกาญก็เป็นเมืองน่าเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะคะที่ คนหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเออแบบไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยแบบวิวสวยแต่ที่เนี่ยคือวิวสวยพอๆกับสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะแล้วส่วนที่ที่พักของเราเนี่ยถ้าใครมีหมามีแมวมีสัตว์เลี้ยงก็ให้เอามาด้วยค่ะเพราะว่าเรายินดีต้อนรับสัตว์เลี้ยงทุกชนิด
นอกจากนั้นนะคะ รีสอร์ทแห่งนี้ยังยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะนำน้องหมาน้องแมวมาพักผ่อนได้ด้วย ท่านสามารถนำสัตว์เลี้ยงแสนรักของท่านมาสนุกพร้อมผ่อนคลายกับธรรมชาติสุดชิลได้ที่นี่นะคะ ยังไงใครที่มีสัตว์เลี้ยงก็อย่าลืมนำสัตว์เลี้ยงของท่านมาร่วมกิจกรรมมันๆไปพร้อมๆกับเราและน้องหมาของเราได้ด้วยนะคะ จะพาน้องหมาลงมาว่ายน้ำหรือว่าจะนั่งเรือเท่ๆกินลมชมวิวและบรรยากาศรอบๆเกาะก็ได้ค่ะ ยังไงใครที่มาเที่ยวกาญจนบุรี แล้วยังหาที่พักที่ตอบโจทย์ของคุณไม่ได้ ที่นี่ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับคุณผู้ชมเป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Focus Thailand อีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Focus Thailand Review on Air ที่เที่ยวชิลชิมช็อปทั่วเมืองไทยค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจจะเข้าพักกับทางโรงแรมรีสอร์ทที่ทางรายการของเรานำเสนอไปแล้ว ก็สามารถเข้าไปจองกันได้เลย ในราคาพิเศษนะคะ พร้อมชมรายการย้อนหลังได้เลยค่ะ ที่หน้าแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฟกัสไทยแลนด์ และอย่าลืมกดไลค์ให้ทริปที่คุณชื่นชอบด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไปเถอะไปแอวเจียงใหม่ ไปเที่ยวเมืองไปชมเมืองแม่ฮ่องสอน เอาเดินดูน้ำพุร้อนแอวสาวละอ่อนมีกะเรียงและมูเซอ ดอกไม้เมืองเหนือสวยใส บ้านรอใครใคร มาเชยมาชม